กันนะครับ นี่นะมาดูยำนะ นี่กะละมังแรกไหมครับ
กำลังแรกครับ
กะละมังแรกนะเดี๋ยวดูมันเมนูอะไรนะมาอีกแล้วนะกิ๊กกิ้วนะ มาจากไหนครับ มาจากบางแสนนะมาถึงศรีราชาเลยครับ มาบ่อยไหมครับ
อันนี้ครั้งที่สามแล้วครับ
ครั้งที่สามนะรสชาติเป็นไงครับ
โอ้โห
เดี๋ยวโอ้โหยังไงครับ
อร่อยครับ
อร่อยครับนะ
อร่อยมากครับแซ่บ
อร่อยมากนะ
แซ่บเหมือนคนทำเลย
แซ่บเหมือนคนทำมามาจนได้มาซ้ำนะ
ลูกค้าโกหกค่ะ
จริงนะ
ใช่ค่ะ ตัวจริงเลยค่ะ
เอฟ ซี บอกเมื่อคืนนี้ว่าป้ากบเปิดแล้วร้านที่ปรานบุรีใครจะดูอะครับ
อ๋อ อันนั้นอาร์มทำค่ะ
อ๋อนั่น
ที่หนูไปคือหนูไปช่วย
อ๋อครับแล้วทีนี้มาที่นี่คือ
ใช่ค่ะ
ยาวแล้วใช่ไหมครับ
ยาวค่ะยาวค่ะ
ครับ สวัสดีครับพบกันเช่นเคยช่องหนุ่มเมืองชล ชาแนล นะวันนี้มาอยู่ร้านเดิมนะร้านเจ๊เบียร์คนละยำนะ วันนี้มีป้ากบนะป้ากบนะ มายำคู่เจ้เบียร์นะวันนี้นะกลับมาร่วมกันอีกครั้งนะครับ ครั้งนี้เดี๋ยวดูอลังการขนาดไหนนะเดี๋ยวเข้าไปดูวัตถุดิบและเมนูในร้านก่อนนะครับ นะ
ก็แล้วแต่แล้วแต่แล้วบางทีมันไม่แน่นอนครับผม
หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะอืม
เอออันนี้สวยอันนี้สวย ไม่ต้องกลัว
นะเดี๋ยวมาดูยำนะ นะนี่นะป้ากบตัวจริงเสียงจริงนะ
ใช่ค่ะตัวจริงเลยค่ะ
เอฟ ซี บอกเมื่อคืนนี้ว่าป้ากบเปิดแล้วร้านที่ปรานบุรีใครจะดูอะครับ
อ๋ออันนั้นอาร์มทำค่ะแต่ที่หนูไปคือหนูไปช่วย
อ๋อนั่น อ๋อแล้วทีนี้มาที่นี่คือ
ใช่ค่ะ
ยาวแล้วใช่ไหมครับ
ยาวค่ะ
อยู่ที่นี่ยาวนะ
ใช่
ครับลูกค้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะแวะกันได้ค่ะ
ลัดเนี่ยจะได้ไม่เหนื่อย
ใครจะมานะมาที่ The Mountain Food นะ
ใครเอ่ยครับ สวัสดีครับพี่
อะไร
สวัสดีครับนี่นะตลอนถ่ายคลิปนะนี่นะ
ไม่นานจ้ะไม่นานค่ะ
อ่ะประกบรับลูกค้าเลยลูก
มาได้เรื่อยๆจ้ะ
นะฝากช่องด้วยนะครับ
ครับผม
นะเดี๋ยว
นี่นะฮะ
มีปู ปูม้ามันนี้ไม่มีนะคะมีแซลมอนมีกุ้งมีหมึกมีกั้งค่ะ
ต้นเจเบียร์ โอ้ เซอร์ไพรส์มากเลยนะวันนี้มีป้ากบมาอยู่ด้วยนะ
แซลมอนหนึ่ง
จ้าจ้า
ไปรับได้ไหม
จ้า
กุ้งเป็นกุ้งกุ้งสุกได้ค่ะ
ป้ากบก็กำลังรับออเดอร์อยู่ตอนนี้นะครับ
กุ้งสุกหนึ่งหมึกสุกหนึ่งแซลมอนหนึ่งเอาอ่าถ้าอยากมันแปดสิบบาทเอาเป็นพิเศษจานละ
ล่าสุดผมที่มัดแกะมาเอาออกมายัง
วัตถุดิบทางร้านนะครับวันนี้ก็จะมี
ร้อยไปเลยไหม เนาะเป็นพิเศษหมดเลยนะ
หมึก
ปลาร้าหมดเลยไหมคะ
กุ้งนะฮะแล้ว
นี่นะ
เห็นไหมมันรู้อยู่แล้วใช่ไหมล่ะ
ก็ แซลมอนนะฮะแล้วก็มีกั้งนะครับ
ใช่กูตายตาหลับแล้วอีดอก ตายตาหลับแล้ว
พี่ชื่ออะไรจ๊ะ
นี่นะ
หอมนะ
เจ๊บท
ทำตอแหลก็ว่าทำตอแหลจ้า
นี่เอามาเป็นโอเปอเรเตอร์รับ
จริง
โอ้โหนะ
รู้เลยกบมันกบมัน
สั่งออเดอร์ทางด้านนี้ได้นะ
จ๋าจ๊ะ อันนี้เตรียมมาเตรียมมาเปิด
สบายเลย
อยากอยู่กับเบียร์แล้วอยากให้มาอยู่กับเบียร์แล้วเพราะว่า
ก่อนหน้านี้แล้วแล้วก็กบ
ลงมาทำด้วยกันแล้วครับ
พอถ้าอยู่ที่อื่นแล้ว ถ้าอยู่ที่อื่นแล้วชอบไปมีผัวไง
ขายด้วยกันที่ประจวบที่ซาเล้งแล้วก็จากนั้นตามหาเจ้เบียร์ไม่เจออีกเลย
ใช่ครับ ใช่ครับผมเรียก
ก็อันนั้นมาตะมาตะมาตำนิ่มเพิ่งฟื้น
<laughs> คู่นี้นะตำนานยำซาเล้งนะนี่นะ
เดี๋ยวรอสักครู่นะคะเดี๋ยวหนูเรียกนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ที่มาจากทางไหนครับเนี่ย
ได้ค่ะได้ค่ะ ทั้งหมดสามร้อยบาทจ้า
เอฟ ซี นี่ เอฟ ซี มาจากไหนครับ
อ่ะกบมีอะไรมั้งกบมา
กรุงเทพนะนี่นะ
เอ่อรวม รวมปลาร้า
เอฟ ซีประกบกับเจ๊เบียร์นี่
แล้วเรียกเตรียมจานมาจานมา
รู้ไหมครับว่าวันนี้ป้ากบจะมาที่นี่วันแรก
มา
กบมุก
ไม่ทราบเลยนะ
ไม่ละ <laughs> ป้ากบมาเซอร์ไพรส์นะ
ไปเลยนะครับวันนี้
นะเปิดแล้วนะนี่นะ
ทีนี้กบก็จะหยิบแบบผักใส่นี่นะนี่นี่แบบนี้นะ
ไปทำนู่น
เออกูรู้แล้วแหละกูแค่บอกมึงไง
เดี๋ยวดูป้ากบจัดจานนะ
ไม่ต้องมีผ้าใช่ไหม เนาะ
ป้ากบ
เออไม่ต้องมีผ้าดีกว่า
ยำสามแซ่บนะครับผม
ประกบยำสามแซ่บ
มาอยู่เจ้เบียร์คนละยำ
เจ๊เบียร์คนระยำนะ
ไม่ได้ยำด้วยกันมานานแล้วยังครับเนี่ย
อุ้ยนานแล้วนะ
ล่าสุด
หลังจากที่ตีกันไปเขานั้นนะนะ
<laughs> เพื่อนกัน ยังไงก็ไม่ทิ้งกันนะครับนี่นะมาดูยำนะ
ใช่ค่ะ
มา
นี่กะละมังแรกไหมครับ
กำลังแรกครับ
กะละมังแรกนะเดี๋ยวดูมันเมนูอะไรนะ
ยำแล้วก็บรรยากาศที่เดอะเมาน์เทนฟู้ดศรีราชานะ วันนี้ถือว่า เอฟ ซี เองนะฮะได้ดูบรรยากาศ
มาอีกแล้วนะกิ๊กกิ้วนะ
จ้า
อันนี้ เอฟ ซี ถ่ายรูปนะ
ดูเหนื่อยนะ พี่เบียร์ดูเหนื่อย
อันนี้ เอฟ ซี มาจากไหนครับ เอฟ ซี มาจากไหนครับ
เอฟซีเป็นแม่ค้าค่ะ
บ้านอยู่นี่ค่ะ
บ้านอยู่นี่นะมากินบ่อยไหมครับ
สูตรกัญชา
บ่อยค่ะ
อร่อยไหมครับ
ไม่บ่อยได้ไงอะ
ไม่อร่อยค่ะล้อเล่น
เอง
เอาดีๆเอาดีๆเอาดีๆอร่อยนะนี่นะ
อร่อย
ที่ตกไปฝนตกแรงมากเลยนะครับที่เดอะเมาน์เทนนะ ตอนนี้ก็หยุดตกแล้วนะครับ เรามาดูบรรยากาศการยำฮะ ตอนนี้น่าจะเป็น ออเดอร์เมนูแรกเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
กระมังแรกเลย
ทุกทีมาไม่เคยทันออเดอร์แรกนะเดี๋ยวเรามาดูนะออเดอร์แรกนี่คือ มาจากมาจากกรุงเทพเลยนะครับออเดอร์แรกนะ
ใช่ไหมคะ ถ้าซูมขนาดนี้ซูมในถังขยะเลยก็ได้พี่
เอาลงไปในหม้อเลยเนาะพี่เบียร์เนาะ
อืมเอาลงไปในหม้อเลยนะไปตรงนู้นเลยตามลงไปในหม้อเลยนะ แต่วันนี้ฝนตกมันจะเปียกนิดนึงมาก เพราะน้ำไหลมาจากข้างหน้าไง
อืมน้ำข้างหน้าเข้าไป
ก็ผ่านฝาหน่อย อืมในนี้มันสวยมากเลยนะ ล่าสุดเขานอนด้วยกันอ้าวอีดอกหันไฟอ้าวอีดอกลุง
วัตถุดิบทางร้านเจ้เบียร์วันนี้ก็จะมีสี่อย่างนะครับทุกคนนะครับ
ลุงไม่อยู่อะไรตรงนี้
มีแซลมอนกุ้งสดปลาหมึกแล้วก็กั้งนะครับ
เหมือนเดิมอ่ะมีเหมือนทุกเรียนทุกวันนั่นแหละ
นี่นะประกบก็จะจัดจานรอแบบนี้เลยนะครับ
ตอนนี้ราคา แปดสิบบาททุกอย่างนะ
เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิม
แอดตลอดถ่ายคลิปไม่ได้มาน่าจะหนึ่งเดือนแล้วนะฮะ
โอเครู้เรื่อง
โอเคนะครับวันนี้ก็ มาดู เมนูกันนะครับ
เดี๋ยวดูกระมังแรกเป็นอะไรนะยำอะไรนะ
ว่าหีแม่งขอโทษทุกคน เกรงไปนิดนึง อย่าฆ่าหนู น้องหนึ่ง ปีตีหนึ่งรู้พลาดน้ำสู คือเรื่องลวกไงสู ประกบมาแล้วเขิน ลูกค้าเดินผ่านแล้วลูกค้าเดินผ่านแล้วกบ
ใจเย็นทำไป
เอาที่เดอะมอลล์เทนนะครับก็จะ
นี่แม่
จัดงานลอยกระทงนะครับก็จะมีเสือขึ้นแล้วก็มีคอนเสิร์ต
ปกติเห็นแต่ลีลาเจ้เบียร์เรียกลูกค้านะเดี๋ยววันนี้มาดูประกบเรียกลูกค้าจะแบบไหนนะ
สักพักประกบไล่หมด
อันนี้เป็นยำอะไรครับ
อันนี้รวมครับ
ยำรวมนะนี่นะ
อืมเออ
รวมละ รวมละ
อันเรียกลูกค้าเลย
รวมละได้แล้วจ้า อ่าของ เอ่อโต๊ะบีเก้าจ้า
พี่พี่บีเก้าเห็นไหมเขาไม่บอกชื่อเดี๋ยวลูกค้ามี
พี่บีเก้า
ลูกค้าพี่เอฟ
สนุกสนานเฮฮากันไปนะครับ
ต่อไปอะไรมึง
ละรวมละ
ยำรวมปลาร้านะ สองอย่างร้อยยี่สิบบาท ใช่ไหมกี่อย่างครับเนี่ย
อันนี้รวมค่ะ
รวมเลย
ใช่ค่ะรวมหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
ร้อยยี่สิบบาทนะครับ
รวมสองอย่างสองอย่างขึ้นไปหนึ่งร้อยยี่สิบค่ะแล้วเราจะเดี๋ยวเขาคาละไอ้เขาเรียกว่าอะไรเขาเรียก เออนั่นแหละ เออนั่นแหละลูกค้าค่ะ สวัสดีครับ ลูกค้ามาอุ้ยมาแล้วออกมาอีกแล้วมาอีกแล้วต้องมาอีกแล้ว
เดี๋ยวจะมารอกินยำครับวันนี้
โอ้จะมาลองกินยำมาจากไหนครับเดี๋ยวเข้ากล้องหน่อยมาจากไหนครับ
มาจากบางแสนเลยครับ
มาจากบางแสนนะมาถึงศรีราชาเลยครับ
เพื่อ
มาบ่อยไหมครับ
วันนี้ครั้งที่สามแล้วครับ
ครั้งที่สามนะรสชาติเป็นไงครับ
ใช่ โอ้โห
โอ้โหยังไง
เดี๋ยวโหยังไงครับ
อร่อยครับ
อร่อยครับนะ
อย่าแกล้งแม่ดิแม่เองลูก
อร่อยมากครับแซ่บ
<laughs> อร่อยมากนะ
แซ่บเหมือนคนทำเลย
อ่าบอกแล้ว
แซ่บเหมือนคนทำมามาจนได้มาซ้ำนะ
ลูกค้าโกหกค่ะ
นี่มาจากบางแสน
แวะกันได้ค่ะ
ตายตลอดลูกล้อหนูจะซ้ำสัว
ลูกค้าเขาหลอก
ลูกค้ามาจนได้มาซ้ำนะหนที่สามแล้วนะ
ใช่ ไม่ได้อยู่ด้วยนานเขินกับประกบแล้วอยู่กับคนดัง
ก่อนหน้านี้คือป้ากบเคยมาที่ศรีราชาไหม
ไม่ใช่ค่ะ
เคยมาไหม
มามามาแล้วครั้งหนึ่ง
มาครั้งนึงนะ
มาเกินเกินว่าจะมาที่นี่ไงครับ
แอบกล้องเลยกูทำยำของ
เคยเคยเคยดูจากช่องที่หนุ่มเมืองชล ชาแนลไว้
อ๋อ
มากับคุณอามี่
ไม่ได้แล้วมาครับตรงนี้
ไปเที่ยวแล้ว
แวะกันได้ค่ะ ฮัลโหล
ที่หลังนะจำไว้เบียร์ที่หลังอย่าทำอย่าหาทำ อย่าหาทำอย่าหาทำเบียร์อย่าหาทำรู้แล้ว ประกบ ประกบประกบมาอยู่นี้ก่อนประกบมาช่วยฉันก่อน ประกบอย่าด่าเพื่อน เออนี่เพื่อนเอง เดี๋ยวไว้ทั้งนี้ก็ได้
พี่พี่เอกปิดเพลงแล้วตอนนี้
เพราะคงทันเห็นมะม่วงกี่ดวงเออขอโทษแม่หนูขอโทษ
<laughs> ทางตลาดใจดีปิดเพลงให้เราแล้วนะครับ
ขอขอโทษขอโทษก็ได้ เออรู้แล้วว่าฉันผิด อืม
ร้านหมาล่ามาแล้วนึกว่าจะไม่มาวันนี้
<laughs> นะเดี๋ยวมาดูยำอะไรครับเจ้เบียร์
รวมเหมือนเดิมครับ
รวมเหมือนเดิมนะนี่นะ
มอนพีละ ฮะ มอนพิเศษละ มอนพิ
มอนพิเศษละ
ลาเอา
ขอบคุณนะฮะ
นี่นะ
อันนี้ของ
มอนพิลากูงงอยู่ตรงนี้
ของไม้ปะ
ไม่เคยได้ยินคำนี้บอกมอนพิลาอะไรของมึงบอก
จ้า
ร้อยยี่สิบบาท
พี่เบียร์พร้อมแล้วบอกนะครับ
จ้าลูกพร้อมพร้อมพร้อมถ่ายใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่พร้อมถ่ายใช่ครับ
เอาแป๊บหนึ่งแป๊บเดียวลูกแป๊บเดียว
ได้ได้ครับได้
อืม เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว อ่าทีนี้เราถ่ายติดแมงวันนี่เดี๋ยวไม่ให้มาถ่ายนะ
<laughs>
บ่ได้เด้
แมงวันไม่มีครับวันนี้
ค่ะ ล่าสุดหัวเขียวแล้วหนึ่ง
<laughs>
เจ้เบียร์กำลังจะยอม แซลมอน
แซลมอนพิเศษนะ พิเศษเท่าไหร่ครับป้ากบ
หนึ่งร้อยค่ะ
พิเศษหนึ่งร้อยค่ะ
หนึ่งร้อยบาทนะ
เลิศคนจำต้องสวยมาก อืมทำไมทำหน้างั้นนะ
กุ้งสุกพิเศษละ คุณทิพย์ค่ะ
เกลียดเสียงยีนี่จังเลย บางทีเรียกแล้วตกใจมาก
แซลมอน
ที่หลังจะมีนะอีแซลมอนพี่อะ
พิเศษร้านนะครับ
หนึ่งร้อยบาทจ้า
เขียนเลยบินไปเลยมึง
แบงค์ร้อยหน่อย
อยู่ในกระเป๋าเก๊เอ้ยอยู่ในกระเป๋าตังค์กระเป๋าเก๊
หนึ่งร้อยบาทเจ้เบียร์บอกชัมปอด
ชัมปอด
ไหนอะ
กินวันนี้พรุ่งนี้ถ่ายท้อง
อันนี้พูดเล่นใช่ไหม
อยู่นะกบนั่นน่ะอืมเจ็บอยู่แปดวันแล้ว
อันนี้พูดเล่นนะ
สวัสดีเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่อง
หนุ่มเมืองชล ชาแนล ครับ
อ่าตะลอนถ่ายคลิปครับ
อืม โอ้โหล่าสุด
ไม่ช่วยกันทำมาหากินเลย
กูว่าเป็นตะสวงอยู่
ลืมยังงงอยู่ตกใจอยู่เอ๊ะทำอะไร
จานนี้คือที่สุดเนี่ย
อันนี้จานนี้ที่สุดใช่ไหม
ตำ
หมึกหมึกพิเศษละ
เป็นเป็นอะไรครับ
มันพิเศษนะ รู้งี้กูไม่น่าเลยกูรู้งี้กูให้เขาหั่นมาก็ดี
ขอบคุณนะคะ
ขอบพระคุณค่ะลูกค้าค่ะขอบคุณค่ะค่ะ
นะสีฉ่ำว้าวเลยนะครับ
โอ้โหฉ่ำว้าวได้ยิน
คุณออมค่ะ
ได้ยินบ่อยได้ยินบ่อยคำนี้
ฉ่ำว้าว
ฉ่ำว้าว
แซ่บปากเปิดฉ่ำปอดมาจากเบียร์งั้นเลยเนี่ย
โอ้
จริง
สโลแกนทุกอย่างนี่คือมาจากตรงนี้เลยนะ
ตด
กุ้งสุกเดี๋ยวรอหมึกสุกแล้วก็แซลมอนค่ะ
อามเพื่อนมาร้านเจเบียร์
ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวครั้งหน้าค่อยพาพี่สาวมายังไม่เคยมาเลย
ได้จ้า
เขาอยากไปมาตั้งหลายรอบแล้ว
แวะเวียนมาขอถ่ายรูปเยอะ
เดี๋ยวถ่ายรูปให้ดูนะ
ได้ค่ะ อยู่กับประกบเลยทีนี้
มาสั่ง เรื่อยๆนะตอนนี้นะ นี่ขนาดวันฝนตกนะฮะลูกค้าก็ยังเยอะนะครับ
ยังเยอะนะฝนตก
กบมึงพูดบ้างก็ได้กบมึงพูดบ้างก็ได้กบมึงพูดบ้าง
ตกตกแรงมากเมื่อกี้นะ
กบมึงช่วยกูพูดบ้าง
เนื้อส่งได้ค่ะยังไม่มาลูกค้าไม่มาให้เรียกใครอะ
จะแดกหัวกูเลย
ดู
ลูกค้ามาแล้วเนี่ยเดินไปส่งคนแล้ว
อะไรบ้างนะ
อันนี้ลูกค้าโต๊ะเมื่อกี้จ้ะ
ทุกอย่างแปดสิบบาทมีปูม้ากุ้งหมึกแซลมอนรวมร้อยยี่สิบบาท
ราคาทั่วไปเลยพี่ราคาทั่วไปอ่ะเหมือนราคาเหมือนที่พี่เคยไปซื้ออยู่ประจำอ่ะ ตามบาร์ตามเล้านั่นน่ะ
อันนี้อันนี้ผมไปจริงใช่ไหม ไปไปด้วยกันป่ะ
พี่ยาบอกกูตามมึงไม่ทัน
โอ้นี่นะฮะ
ต่อไปแซลมอนพิเศษละ
เออเนี่ยแม่พอมันจะรู้กันแล้วมันจะใช้หูทำงาน
จาลูกอันนี้เท่าไหร่นะฮะ
หนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยบาทนะทุกคนนะ อันนี้พิเศษนะใช่ร้อยบาท
หูรสว่ะ
อืมสีน้ำยำ
แซลมอนเนี่ยโอ้โหสีแบบ
เนื้อฉ่ำๆเลยนะ
ฉ่ำ
คุณออมค่ะ
ฉ่ำว้าวฉ่ำว้าว
ถ้าเผ็ดให้ลูกค้าทานน้ำนะ
เรียกว่าฉ่ำปอดนะฮะ
ประกบหรือเปล่าสวัสดี ต้องมาแล้วแหล อ่าคอมเมนต์ดราม่าแล้วก็เอาเบียร์ไม่อยู่แล้วตอนนี้ ตบเลยจุ๊บปากหน่อย
แวะก่อนได้ค่ะ
ตบเลยจุ๊บปากหน่อยเร็ว สวัสดีค่ะ
แวะก่อนได้ค่ะยำไหมจ้า
อีดอกพยายามขายของบนรถไฟเลย
เหนียวหมูไหมคะ
เดี๋ยวบุก เดี๋ยวก่อนขอช่วงหั่นหมึกแป๊บหนึ่ง มีช่วงแบบว่าพอดัดจริตเออเราต้องหั่นไปบ้างไม่งั้นตายโหกงโคง ด้วยนะคะที่สาขาเอ้ยที่อะไรวะที่ชลบุรีค่ะที่ศรีราชาค่ะถนนเก้ากิโลตลาดเดอะเมาน์เทนฟู้ดนะคะอ่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้กับช่องหนุ่มเมืองชลด้วยค่ะ channel ค่ะ แล้วก็อะไรช่องอะไรต่อวะอีดอก
อ๋อไม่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 เป็นไร
เออค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะครับคลิป
ผมผมอยู่อยู่อีกอยู่อีกนานอยู่อีกนาน
ค่ะ
โดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับนี่นะสีฉ่ำว้าวเลยนะ
คำนี้ ชำว่าเลยโอ้นี่นี่สวยนะมากเลย
นะ สวัสดีครับ